สำหรับวันนี้จะมาเล่นเบสบอลครับผม ซึ่งอันนี้เป็นการพากย์ผมว่าคลิปนี้ผมดองเอาไว้ ซึ่งเป็นช่วงที่ผมยังเล่นกากอยู่ ซึ่งผมก็จะเอาบางช็อตที่ผมจะไปลงคลิปช็อตครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็จะพากย์ครับผม สาเหตุที่ผมดองไว้ก็คือไปพากย์ไทยครับผม คือยังพากย์ไม่เสร็จผมผมพากย์แล้วจะดองลงทีเดียวแต่ขี้เกียจ มันก็เลยผมก็เลยดองไว้แล้วผมก็ลบไม่ได้ด้วยทำให้มันก็อาจจะแหลกๆหน่อยครับผม จังหวะนี้เอาเปลี่ยนบอลเฉยเลย โอเค ไปมาดูกันจะมีใครบ้างเอ้ย เพื่อนได้ยิน โอเค ใครตาย เออใช่ มาโชว์ไก่ฮะ ตอนนี้ยังไก่อยู่ นี่บอกแล้วยังไก่อยู่เนี่ย การจังหวัดตีบอลยังไม่ได้เลย อันนี้ราวสองครับผม ตัดภาพมาแล้วกันนะครับผมขี้เกียจตัดต่ออาจจะมีสากต่อน้อยน้อยหน่อยครับผม ผมเจ็บคอด้วย ไม่ใช่ใช่ นี้ก็ได้ตีบอลอยู่บ้าง แล้วก็แพ้เหมือนเดิม แพ้กับการพลาดท่าโง่นะ มันเปลี่ยนบอลได้ไงเนี่ย จังหวะนี้ไงตีไป นึกว่าจะไปปะทะซะแล้ว จังหวะนี้ฟาดไปฟาดมาสุบตัวเองตาย ใช่ ฉันกำลังจะตาย มาดูกันจะตายฉากไหน เพราะว่ารู้แล้วว่าตายแน่นอน เนื่องจากว่าไม่เอาล่องหนมาก็เลยอาจจะเล่นกากๆหน่อย นี่แน่ โดนดูดลงไปหลุมดำของ